ท้ายที่สุดเราทุกคนจะกลับไปสู่อัลลอฮฺ นี่คือความจริง จงจำข้อเท็จจริงนี้ให้ดี และเตรียมตัวให้มากสำหรับการพบกับวันนั้น อะไรก็ตามที่ไม่ยังประโยชน์ ในการยืนต่อหน้าอัลลอฮฺเพื่อรับการตัดสิน ก็จงสลัดทิ้งและผินหลัง อย่าให้สิ่งไร้สาระเหล่านั้นเบียดพื้นที่ชีวิตมากเกินไป และอะไรก็ตามที่จำเป็น และสำคัญต่อการรอดปลอดภัยในวันพิพากษา ก็จงตักตวงรักษาและมุ่งมั่นตั้งใจให้มากที่สุด พยายามตรวจสอบตัวเองให้มากถามตัวเองซ้ำๆ ว่าที่ยืนอยู่นั้นใช่หรือไม่ หากอัลลอฮ์ทรงถามคำตอบที่เตรียมไว้มีน้ำหนักหรือเปล่า การใช้ชีวิตและการเดินแต่ละก้าวตรงกับหลักการศาสนาไหม มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากที่ท่านนบีได้ชี้แนะไว้หรือเปล่า ดูอาให้มาก ให้เรามีดวงตาที่มองเห็นสัจธรรม มีหัวใจที่นอบน้อมยอมรับต่อสัจธรรม และมีร่างกายที่พร้อมสละและพลีเพื่อแนวทางแห่งสัจธรรม ดูอาซ้ำๆ ว่าอย่าให้เราเป็นคนที่หลงทาง และทึกทักไปเองว่าตนอยู่ในทางนำแล้ว ความตายเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่าชีวิตต้องทำอะไร และการตรวจสอบตัวเองเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพ ในการวัดว่าต่อสิ่งที่ควรทำนั้น เราคืบหน้าแค่ไหน หรือกำลังถอยหลังลงเหว ระมัดระวังความชั่วที่ชัดแจ้งประจักษ์ รวมทั้งความชั่วที่มาในคราบความดี เช่นความริยะ นิฟา หรือกระทั่งการคิดว่าตนประเสริฐกว่าผู้อื่น หรือการทำความดีน้อยนิดโดยคิดว่าตนปลอดภัยแล้ว ถ้ามีอะไรรบกวนจิตใจก็จงบอกตัวเองซ้ำๆ ว่าดุนยาไม่ได้นิรันดร์ จะอะไรกับโลกใบนี้ ทั้งที่วันหนึ่งร่างนี้ก็จะถูกฝัง ความดีเท่านั้นที่จะคงเหลืออยู่ อะไรที่ยังประโยชน์ต่ออาคิเราะห์ก็จงทำ และอะไรที่ไม่ใช่สาระของวันนั้น ก็อย่าได้ให้เบียดพื้นที่ชีวิตมากไปเลย เนื้อหาบทความคุณครูขนมปัง อันฮัมดุลิลละ ขอให้เราทุกคนใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีประโยชน์ และกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยความพอพระทัยของพระองค์ด้วยเถิด อามีน